ครับวันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของตัว damper นะครับตัว damper เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมการไหลของอากาศที่อยู่ในตู้เย็นโนฟอสนะครับถ้าเราทำการปรับตัว damper นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาจนสุดเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่องของ ลมนะครับมันจะเปิดกว้างนะครับ ถ้าเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเห็นได้ว่าตัว damper นะครับมันจะ หรี่ลงนะครับ ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการทำงานของ damper นะครับ วิธีการก็คือในการตรวจสอบว่า damper เนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ไหมนะครับผมก็จะนำ หางของ damper นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัว damper นะครับจะทำการค่อยๆปิดช่องลม อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ครับเมื่อเราทำการจุ่มนะครับหางของ damper ในน้ำเย็นนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว damper นะครับมันปิดสนิทนะครับ ถ้าหากเราทำการนำหาง damper ออกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัว damper นะครับจะค่อยๆเปิดช่องลมนะครับ ตัวนี้เป็นหลักการในการควบคุม ความเย็นในตู้เย็นโนฟอสนะครับ ครับหลักๆก็คือตัว damper เนี่ยก็คือมีหน้าที่ในการควบคุม การไหลของอากาศนะครับที่เป็นอากาศเย็นนะครับลงสู่ด้านล่างนะครับของ ช่องด้านล่างของตู้เย็นโนฟอสนะครับ ถ้าหากนะครับตัว damper มีปัญหานะครับเกิดการเปิดค้างตลอดเวลาก็อาจจะส่งผลในการควบคุมอุณหภูมิด้านล่างนะครับ ก็อาจจะทำให้ น้ำที่อยู่ใน ช่องแช่เย็นเนี่ยนะครับเกิดการเป็นน้ำแข็งนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ